บำรุงพระศาสนาและส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษามาโดยตลอด อาทิ บริจาคที่ดินให้กระทรวงศึกษาธิการเพื่อสร้างโรงเรียนศึกษานารีวิทยา
พ่อคลุกกล้วยอยู่นะคะพ่อกำลังจะกินยานะคะ
บริจาคที่ดินริมถนนพัฒนาการให้แก่กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้สร้างศูนย์บริการสาธารณสุข สามสิบเจ็ด
พ่อกำลังจะกินยานะคะ
ให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป
กินยาหลังอาหารจ้า
เมื่อชีวิตครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสงค์
<laughs>
เฟื่องจินดา ไม่มีบุตรธิดา
นี่ เอาขึ้นมาก็ได้พ่อขึ้นมาบนโต๊ะนะเออ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
ไม่ถนัดอ่ะ <laughs> เขาไม่เห็นว่าก้มลงไปทำอะไร คลุกกล้วยจ้า
วิทยาลัยแม่โจ้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แม่ไปแล้วเหรอ แม่ไปเข้าห้องแล
วันนี้เวลา สิบสอ้งนาฬิกายี่สิบห้า
ว
นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนองคมนตรีศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ประทานมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรก
โอ้ย จานหล่น
ผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนสิบ
<laughs> จานหล่นปลงปงเปง จานหล่นปลงปงเปง
คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจำนวน
พ่อกำลังจะกินยานะคะ
หนึ่งพันสามสิบสามคน
ขอบคุณหนึ่งพันไลค์นะคะ
และมอบโล่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่นจำนวน ห้า คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีรากฐานทางการเกษตรที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศ มีความพร้อมก้าวสู่ทศวรรษใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อตอบโจทย์ของประเทศในการพัฒนาเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และบริการ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความว่า ท่านทั้งหลายคงจะทราบโดยทั่วกันแล้ว ถึงการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศในหลายพื้นที่ อันทำให้ปริมาณฝนลดลง และมีสภาพแห้งแล้งที่ยาวนาน
พ่อกำลังจะกิน
สภาวะดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของประเทศอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้
กินยานะคะ พ่อเอาถ้วยเอายาเทใส่
เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการเพาะปลูกและเกษตรกรรม
<laughs> อุ้ยดูดูกระเด้งปกระเด้ง
ดังนั้นการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรที่เน้นการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ
น้องแมวปกกระเด้ง อุ้ย ตกใจหมดเลย
ควบคู่กับการปรับปรุงวิธีการทำการเกษตรที่มีประสิทธิผล
น้องแมวปกกระเด้ง
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
<laughs> พ่อกินยาก่อนนอน
หากจะได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกับการจัดการพื้นที่ทางการเกษตรที่มีฐานจากภูมิปัญญาพื้นบ้าน
เอ้ยไม่ใช่กินยาหลังอาหารนะคะ
ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน จึงขอให้บัณฑิตทุกคนร่วมกันพิจารณาแก้ไขปัญหาดังกล่าว
หมดยัง
และพัฒนาภาคการเกษตรของไทยให้เจริญก้าวหน้าอย่าง
<laughs> ลุ้นพ่อกินยา
เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของประเทศ
<laughs> ลุ้นพ่อกินยา
อันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมืองสืบไป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งสิงห์ดำ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเททองหล่อพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งสิงห์ดำ และเหรียญสิงห์หนึ่งสิงห์ดำ ซึ่งสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดสร้างขึ้นเพื่อระดมทุน ในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมฐานรากอาคารวรพักตร์พิบูล คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เนื่องจากฐานรากมีสภาพชำรุดทรุดโทรม โดยจำลองแบบมาจากพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งสิงห์ดำ ที่ประดิษฐานอยู่ที่หอพระ
เดี๋ยวกินเพลินหมดถ้วยกล้วยหมดถ้วยแล้วกินกับยาก่อนนอนด้วยนะ
ของคณะรัฐศาสตร์ เป็นพระพุทธรูปศิลปะเลียนแบบสิงห์หนึ่งดำในประเทศไทย จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสิงห์ดำ
กล้วยมัน สวยน้อย
<laughs> ฮะ
พระพุทธรูปมีขนาดหน้าตักกว้าง เก้า นิ้ว
มองกล้วยมัน
ด้านหน้าประกอบด้วยผ้าทิพย์
เหลือง
ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระอนุญาตให้เชิญตราอักษรพระนาม ออ ก ประดับบนผ้าทิพย์ ส่วนฐานด้านหลังประดับตราสัญลักษณ์ของสมาคม ส่วนเหรียญสิงห์หนึ่งสิงห์ดำจัดสร้างเป็นเนื้อทองคำลงยาสีดำ
สวัสดีค่ะ
สีชมพู
<laughs> พ่อทานยาอิ่ม
เนื้อทองคำ เนื้อเงินลงยาสีดำสีชมพู
พ่อทานยาพิษแล้วเรียบร้อย
เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะและเนื้อทองแดง
<laughs>
โดยด้านหน้าประดิษฐานรูปพระพุทธรูป ด้านหลังเป็นพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณหนึ่งพันไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แบบเต็มพระองค์เป็นครั้งแรก